สวัสดีจ้า FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ สวัสดี FC เก่า FC ใหม่จ้า มากินข้าวนำยายเด้อค่ะเด้อ สวัสดีผู้กำลังสิมาเป็น FC ยายนำจ้า เทิบหาหม่องก่อนเด้อค่ะเด้อวันนี้ <laughs> อยู่หม่องเฮ็ดงานเด้อจ้า เนี่ยข้าวผัด ผัดพริกหน่อไม้จ้า ผัดพริกหน่อไม้หมูสับนะคะ มากินนำยายเด้อมา แม่หวาน หญิงเล็กยายกรยายสอนมากินด้วยกัน ลูกๆทุกคนเด้อ ที่เขามารับชมแม่ติ๋วมากินข้าวนำยายเด้อ ลูกๆหลานๆสุขุสุขคน เพื่อนๆเมืองนอกเมืองนา ทั่วโลก แต่ก่อนใบกะเพรานี่เห็นหาวใส่ดองๆอ่ะ ใบมะกรูดเดี๋ยวนี้ยำบ่ขาด ติดคอ จ้ะ มาค่ะมา ลูกสาวผัดให้ หน่อไม้หน่อนึง ได้ขางบ้านเพิ่นเอามาฝาก FC <laughs> ได้ค่ะจะกินแป๊บๆให้มึง นี่แหละ น่ากินบ่ ลืมอ้างแว่นตาไหมจ้ะแว่นตาไหม แล้วอันเก่าก็จะอ้าง <laughs> ไปแล้วค่ะ <laughs> จ้ะ ไปแล้วขาหักแล้ว ทำอะไรไม่ได้แล้ว จ้ะ แต่ว่าจะให้ลูก ไอ้ลูกเคยเห็นพ่อน้องแพ้วเอากาวติดให้อยู่ เสียดาย กาตาสร้างติด เอาไว้ มึง อันนี้ลูกสาวพาไปซื้อยายก็เลยบ่ได้นั่น พอดีร้านเขาเปิดเด้อ มาค่ะมา ยายก็สิเฮ็ดแวบๆให้มึงจัก 4-5 นาที แซ่บ หมูสับนะคะ ยายเพิ่นเอามาให้ถุงหนึ่ง มื้อแลงสิแกงสู่เพิ่นกินอยู่ คิดอยากแกงใส่ผักกะแยงบ่ได้ใส่โดนละ เดี๋ยวสิไปถามยายก่อนว่าได้ปลูกผักกะแยงไว้บ่ ถ้าปลูกไว้สิเก็บมาใส่จักสองสามยอด ยายเอฟซีนำบ้านนี่แหละ เพิ่นเบิ่งดีดี เพิ่นเป็นเกษตรเนาะ ปุ๋ยและปุ๋ย อิหยังก่อน จุลินทรีย์แล้วก็เฮ็ดเอา แก้เผ็ด ถั่วลิสง หนึ่งถุง เผ็ด แซ่บจ้ะ เผ็ด แต่อร่อย มาแล้วค่ะเด้อ ยายหยอกใส่กระปุกพริกเกลือเลยเด้อ ให้พี่น้องเห็น มันหอม หยำบ่ได้ยังวะ มันมีแข้ว คันลึกเข้าไปก็ติดคอโลด หาเท่นะ ยายอยากกินต่ออยู่ ยายจะขอจบคลิปเด้อค่ะเด้อ คลิปมันจะได้บ่ยาวจ้ะ พี่น้องจะได้บ่รำคาญเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะ ที่เข้ามารับชม มากินแกง เอ้ย มากินผัดหน่อไม้นำยายติ๋วจ้า เลิฟๆ ทุกคนนะจ้า บ๊ายบาย